เมนูวันนี้นะครับ จะมาทอดไก่ครับผม หมักเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย อันนี้หมักแล้วนะครับ เราจะต้อง ขยำอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เข้าเนื้อเข้าหนังดีเราต้องเอา หาอะไรไป ไปจิ้มอ่ะ เพราะว่าเราจะเอาแบบไวๆครับ นี่ แล้วก็จะ ไปตั้งกระทะนะครับทีนี้ ก็หมักง่ายๆนะครับมีน้ำปลา ชูรสรสดีแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยพริกไทยนิดหน่อยครับ คนให้เข้ากันก็หมักไว้สัก ห้านาทีสิบนาทีก็ได้ได้ได้แล้วครับ แป้งนี้เราจะใช้แป้ง ผมใช้แป้งโกกินะครับ สิบแปดบาท เอาง่ายๆเลย เดี๋ยวตั้งกระทะก่อน พอกระทะร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยครับ น้ำมันก็ เป็นน้ำมันน้ำมันปาล์มนะครับที่ใช้น้ำมันปาล์ม ก็ใส่น้ำมันไปเลยครับ ใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าไก่เราทอดเยอะ เพราะว่าให้มันท่วมไก่ ไม่เป็นไรครับเราน้ำมันเราก็ยังเก็บไว้ใช้ต่อได้ อ่าก็ใส่ประมาณนี้ มันเป็นครึ่งขวดเลย โอเค นี่ก็ คิดว่าน้ำมันได้แล้วนะครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย ใส่ก่อน ได้แล้ว ใส่ไปเรื่อยๆครับเราต้อง ให้มันห่างๆกันหน่อย แรกๆเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่งก่อน เราไม่ต้องไปคนไปอะไรเลย ปล่อยให้เขา เซ็ตตัวก่อน ผมจะใส่เข้าไปเลยครับใส่เยอะๆเลยเพราะว่าน้ำมันเราใส่เยอะอยู่แล้ว น้ำมันต้องเป็นน้ำมันแบบน้ำมันใหม่นะครับ หรือว่าน้ำมันที่เราทอดแล้วก็ได้ที่ว่ายังใช้ได้เราก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้ใช้ต่อไปได้ อันนี้ผมเอาน้ำมันใหม่เลย ที่สำคัญคือ กระทะต้องร้อนครับน้ำมันต้องเดือด น้ำมันต้องร้อน ก็ใส่มานี้ก่อน ใส่เยอะไปไม่ได้เดี๋ยว ติดกระทะอีก แล้วก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรเขาตอนนี้ปล่อยอย่างเดียวครับ นี่ก็ เริ่มจะเหลืองแล้วต้องต้องกลับแล้วครับต้องต้องเริ่มนั่นแล้ว อืม กลับด้านครับทีนี้ โอ้ ไก่มันติดกันเนาะกลับยากหน่อย สูตรนี้รับรองเลยครับกรอบ อร่อยแน่ๆเลย ลูกชายชอบมากสูตรนี้ เราจะใช้ไฟกลางๆนะครับเพื่อไก่จะได้สุกข้างนอกและข้างใน ไก่จะได้ไม่ไหม้ครับผม กรอบนอกนุ่มใน พวกแป้งกำลังดีเลยครับ เห็นไหม กำลังสวยเลย เราจะทอดสองชุดนะครับชุดแรกก็ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าไก่ยังเหลืออีกอยู่ ไก่ก็เยอะอยู่ครับทอดทีเดียวหมดเลย อันนี้ก็เริ่มจะได้แล้วครับ แล้วก็เริ่ม นี่กำลังดีก็พอได้ประมาณนี้ครับจะเอาไม่ไม่เอา ไม่เอานั่นมากไม่เอาเหลืองมาก เอาไว้พอดี นี่กำลังสวยเลย กำลังน่ากินเลย
กินแล้วอ่ะ
ฮะ
อยากกินแล้วอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วนึงรอ
เย้ ลาบูลาบูลาลีลาคุย
ชุดนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ป๋าไม่เป็นไม่โล่งอ่ะ
อืม
ป๋าป๋ากล่องไปไหนอ่ะ
ฮะ
แม่แล้วทำไมกล่องมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ได้ครับ
ทำไม
น่ากินมากเลยเนาะ เหลืองกำลังดีเลยกรอบกำลังดีเลยครับประมาณนี้แหละสวยๆ จะไม่เอากรอบมาก เนื้อจะนิ่มๆ